ขยายเอวกระโปรงค่ะเดี๋ยวจะเลาะตรงนี้ออกนะคะ เพื่อไปต่อขอบเอวค่ะ กระโปรงตัวนี้ลูกค้าให้มาขยายเอว แล้วก็ขยายด้านข้างออกให้หมดเลยนะคะ ขยายด้านข้างทั้งสองด้านเลยค่ะ แนนจะขยายออกประมาณ 3 นิ้วเลยนะคะ จากเอว 26 ไปถึงเอว 29 เลยค่ะ แนนจะขยายออกทั้งสองข้างเลยนะคะ เย็บให้ชิดขอบกระโปรงมากที่สุดเลยค่ะ จากนั้นมาเลาะเส้นด้ายออกเลยนะคะ แนนจะค่อยๆเลาะประมาณนี้นะคะ เลาะเสร็จแนนก็จะมาต่อขอบเอวเลยนะคะ ผ้าที่แนนเลาะออกตอนแรกนะคะ ต่อขอบผ้าเอวเสร็จ เราก็มาจัดอย่างนี้เลยค่ะ ให้ตัวกระโปรงและขอบเอวเสมอกันนะคะ เข้ากันพอดีค่ะ แล้วนำไปเย็บเลยค่ะ ตอนเราเย็บเราก็ต้องจัดให้ตรงกับรอยเก่าเลยนะคะ คอยดึงด้วยนะคะ ให้เข้ากันได้พอดีค่ะ ถึงตรงนี้แล้วแนนก็จะกลับนิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้จะเป็นผ้าจะหนานะคะ จะเย็บลำบากค่ะ ก็จะย้ำนิดนึงค่ะ ตรงขอบก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ด้านในค่ะ ต่อด้วยการสอยตะขอเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แนนด้วยนะคะ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สอยเสร็จแล้วเราก็ผูกล็อกไว้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ ทำตามที่แนนทำเลยค่ะ ผูกให้แน่นค่ะ เวลาซักก็จะได้ไม่หลุดนะคะ จากนั้นแนนก็มาสอยตรงนี้ค่ะ สอยชายกระโปรงนะคะ ชายกระโปรงทั้งสองด้านที่เราเลาะไว้นะคะ ตอนที่เราขยายด้านข้างค่ะ ชายกระโปรงก็เหมือนกันค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ผูกยึดไว้ให้แน่นค่ะ หากเพื่อนๆมีเสื้อผ้าตัวไหนที่แบบว่าคับหรือหลวมมากเกินไป อยากจะปรึกษาแนนว่าแก้ได้ไหม เม้นมาคุยกันได้นะคะ แนนยินดีตอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะได้ประมาณแบบนี้ค่ะ นี่คือด้านข้างที่ขยายออกนะคะ อาจจะเห็นรอยเก่าหน่อยนะคะ แต่ก็ไปรีดบ่อยๆ ก็จะหายไปเองค่ะ ส่วนที่เป็นผ้าซับในนะคะ เราก็ขยายออกเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ